จังหวัดหนองคาย ผู้ว่าราชการพบสื่อมวลชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย และส่วนราชการพบปะสื่อมวลชน ตามโครงการผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย และหัวหน้าส่วนราชการพบสื่อมวลชน เพื่อประชาสัมพันธ์ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดแบบบูรณาการ สร้างการรับรู้ ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชน โดยในครั้งนี้ได้ประชาสัมพันธ์กิจกรรมการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ และการแข่งขันร่มร่อนชิงแชมป์ประเทศไทย และนานาชาติสานสัมพันธ์อาเซียน วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องแกรนด์เบญจวรรณ โรงแรมหนองคายทาวิลล่า อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย นายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานการจัดกิจกรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย และหัวหน้าส่วนราชการพบสื่อมวลชนครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกี่ยวกับการรณรงค์การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีส่วนราชการเข้าร่วมชี้แจงประกอบด้วย นายวีรพัฒน์อ่อนสุรทุม หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองคาย พันตำรวจเอกธวัชชัยถุงเป้า รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย นายปรีชายืนยั่ง หัวหน้างานสารสนเทศ แขวงทางหลวงหนองคาย นายบุญเลิศสาฝ่าย ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทหนองคาย นายไตรสิทธิ์ธัญพรสมบัติ ขนส่งจังหวัดหนองคาย นายแพทย์ชัชวาลฤทธิติ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย นางสาวนงลักษณ์พิทักษ์กุล ผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถสาขาหนองคาย และนายอาทรจันพิลา ประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย โครงการผู้ว่าพบสื่อมวลชน จัดขึ้นเพื่อพบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร เสนอแนะข้อคิดเห็นต่างๆ รวมทั้งเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมสำคัญตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด เพื่อสร้างการรับรู้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชน ต่อการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ และแสวงหาความร่วมมือในการปฏิบัติงาน เพื่อเป็นการรายงานผลการดำเนินงาน ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดแก่ประชาชนในพื้นที่ และเพื่อให้สื่อมวลชนทุกแขนง มีความรู้ความเข้าใจยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด สามารถนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ได้อย่างถูกต้องและทั่วถึง มีสื่อมวลชนทุกแขนงในจังหวัดหนองคาย เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง สำหรับกิจกรรมที่ฝากให้สื่อมวลชนได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ประกอบด้วย การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการแข่งขันร่มร่อนชิงแชมป์ประเทศไทย และนานาชาติสานสัมพันธ์อาเซียน ครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกำหนดจัดการแข่งขันร่มร่อน ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า เมษายนนี้ ณ บริเวณสนามกีฬาทางอากาศชั่วคราว ผาตากเสื้ออำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน